พระสงฆ์องค์เจ้าที่นั่งอยู่ตรงนี้ไม่ใช่บริสุทธิ์เหมือนหยาดฝน ต่างก็เกิดมาจากกิเลสตัณหาเราอาจจะเคยทำบาปทำกรรมทำชั่วทำช้ามาบ้าง แต่อย่างไรก็ตามเรายังสามารถชำระสะสาง จิตวิญญาณของเราให้บริสุทธิ์ได้สัพพกรรมขยังปัตโตกระทำให้สิ้นไปซึ่งกรรม โดยการประพฤติปฏิบัติรู้เท่าทันสังขารดับสังขารอยู่กับปัจจุบันการ ไม่ละห้อยหาอะไรในอดีตไม่เพ้อฝันในอนาคตอยู่กับปัจจุบันปัจจุบันปัจจุบันการดับกรรมจะเกิดขึ้นเมื่อตาเห็นรูปจบเพียงแค่นั้นได้ยินเสียงจบเพียงแค่นั้น ทิ เถทิธมัตตังสุเตสุตมัตตังวิญญาเตวิญญมัตตังมุเตมุตมัตตังภวิสติ ได้เห็นสักแต่ว่าเห็นได้ยินสักแต่ว่าได้ยินได้รู้แจ้งได้แสวงหาได้พิจารณาด้วยใจจบลงเพียงแค่นั้น นั่นแหละที่เรียกว่าสัพพะกัมมขยังปัตโตกระทำให้สิ้นไปซึ่งกรรมทั้งปวงปุราณกรรมังกรรมเก่าอยู่ในตากรรมเก่าอยู่ในหูกรรมเก่าอยู่ในจมูกในลิ้นในกายในใจเพราะตรงนี้เป็นที่ตั้งแห่งกรรม เมื่อสัมผัสอะไรเกิดขึ้น โดยเหตุนั้นในทางพุทธศาสนามีวิธีตัดกรรม แต่ตัดเอาเองนะ ไม่ต้องเสียเงินไปให้คนโน้นคนนี้ตัดทำพิธีคือคอยตัด อดีตคอยตัดอนาคตรู้อยู่ทุกขณะในปัจจุบันปัจจุบันปัจจุบัน กรรมทั้งหลายก็สลายตัวลงสลายตัวลงก็คงจะเหลือแต่วิบาก วิบากกับกรรมคนละอัน กรรมคือการกระทำที่ประกอบไปด้วยเจตนา วิบากนั้นคือผลของกรรมพระอรหันต์ยังได้รับวิบากกรรมอยู่แต่ก็อาจจะอ่อนแรงลง เหมือนรถที่มันขึ้นเนินสูงสุดแล้วก็เวลามันลงเนิน เครื่องก็ดับแล้วน้ำมันก็หมดแล้ว ปฏิกิริยาที่รถจะวิ่งนั้นไม่ได้วิ่งเพราะกำลังส่งของเครื่องยนต์ของอะไรเพราะหมด เรี่ยวหมดแรงน้ำมันก็หมดเครื่องก็หยุดทำงานแต่มันก็ยังไหลลงไปตามลาดตามเนิน นั่นคือวิบาก ที่ทำมาแล้วในอดีตจะส่งผลให้ผู้ที่สิ้นกรรมนี้ยังได้รับกรรม อย่างกรณีพระโมคคัลลานะ ได้ทำท่าฆ่าพ่อฆ่าแม่ตัวเองเพราะหลงเมีย ในอดีตชาติโน้น เมีย เกลียดน้ำหน้าแม่ แม่ผัวตาบอดแต่ละวันแต่ละวันผัวไปทำงาน ครั้งแรกก็ประจบประแจงผัวดีแม่ผัวดีสุดท้าย รังเกียจคนตาบอดคนแก่คนเฒ่าอยากจะให้ ผัวไล่หนี แกล้ง เอาเหา เอาอะไรไปใส่ไว้ในเตียงเอาเลือดไปใส่ไว้ พอมันกินแม่ก็บ่น บ่นแล้วก็ย้ายเปลี่ยนเตียงใหม่ให้บอกว่าเตียงนี้มันมีทำสะอาดดีๆแล้วก็เปลี่ยน หลังจากนั้นตนเองก็ขากน้ำลาย คายเสลดถุยทำสกปรกไป พอเวลาแม่ผัวอยากจะกินข้าว ก็เอาของร้อนๆมาให้กินตาแกบอดแกกินแล้วแกก็บอกว่ามันร้อนมันลวก เอาเย็นมาให้เอาน้ำเย็นๆใส่เข้าไปแกบอกว่ามันเย็นเกิน ลูกสะใภ้ก็แกล้งทุกอย่าง เขาบอกว่ามันจางอาหารมันจางหน่อยขอเกลือแกเอามาใส่เป็น3 ช้อนหน่อย กินเข้าไปก็บอกว่าเค็มเมื่อกี้บอกจางเอาใส่หน่อยบอกเค็มทำอย่างไรจะถูกใจคนตาบอด เย็นมาก็นอน ปลาะผัว บอกแต่ให้ผัวไล่แม่แม่หนีมิฉะนั้นฉันจะไม่อยู่ ผัวไปเช้ากลับมาเย็นๆตนเองนั่นแหละถ่มน้ำลายคายเสลดสังคีบมูกบางทีก็ทำสกปรกไว้รอบๆนี่ดูสิคนตาบอดฉันไม่รู้จะทำอย่างไรทำยังไงให้เป็นที่เป็นทางก็ไม่ยอม นานๆเข้าก็ รักเมียมากเมียบอกว่าจะหนีถ้าเอาแม่ผัวไว้ตรงนี้ฉันหนีฉันไม่อยู่หรอกอยู่กับแม่เธอนะ ครั้งแรก ก็พอทนนานๆเข้ารักเมียมากก็แกล้ง ทีนี้ จะให้แม่หนีไปไหนก็อายเขามีวิธีเดียวคือฆ่าทิ้ง ชวนแม่ไปเยี่ยมญาติเอกบ้านหนึ่ง ใส่เกวียนขี่ไป ไปถึงกลางทางแล้วก็บอกแม่ว่าแม่ ฉันไปในป่ากันนะฉันปวด อุจจาระจะไปบรรเทาทุกข์หน่อย จอดเกวียนไว้ แม่ตาบอกก็นั่งคอย ลูกไปนู้นไปทำท่าเป็นโจรทำเสียงคำรามดุด่ามาไม่ใช่เสียงลูก มาก็ตีเลยตีแม่ ลูกมึงไปไหนแกมึงนี่จะปล้นข้ามทิ้ง ออกเสียงเป็นโจร แม่จำไม่ได้ดอกเข้าใจว่าเสียงโจรจริงๆร้อง ไม่ใช่ร้องอะไรร้องบอกลูก ลูกเอ้ยอย่ามาหาแม่นะลูกนะโจรมันกำลังฆ่าแม่ของลูกอย่ามาให้แม่ตายแทนลูกไปไกลๆลูกจงปลอดภัยนะลูกนะแม่จะตายแล้วมันตีมันฆ่าอย่ามาใกล้นะ ลูกตีเข้าไปตีแม่พอได้ยินคำนี้ตีไม่ลง เกิดความอ่อนอกอ่อนใจว่าดูสิ เราตีเราฆ่าแทนที่จะร้องขอชีวิตกับร้องบอกเราผู้เป็นลูกไม่ให้มากลัวเราจะตายรักเรายิ่งกว่าชีวิตเรายังจะทำบาปหนักหนาถึงขนาดนี้หรือ ตอนนี้ใจอ่อน ทิ้งไม้ หลบทำใจให้ดีๆเช็ดน้ำตาให้เหือดแห้งสำนึกได้ แล้วมาทำท่าเป็นลูก โจรมันหนีแล้วนะแม่ ทำท่า บาปเนี่ยนะตามหลังมา มาถึงชาตินี้จนเป็นพระอรหันต์แล้วยังถูกโจรตีตายที่มีฤทธิ์มีเดชมากๆการทำบาปกับผู้มีบุญมีคุณทำน้อยๆก็ยิ่งได้บาปถ้าทำมากก็ยิ่งบาปมากผู้ใดทำกับพ่อกับแม่เนี่ย หนักหน่วงที่สุดเลยเรื่องบาป ในนี้เองพระอรหันต์ท่านก็ยังได้รับกรรมนี้คือวิบากของมันแต่กรรมนั้นสิ้นแล้ว ไม่ได้ทำอีกที่จะเป็นตัวกรรมแท้ๆเหลือแต่เพียงกิริยา จึงมีอีกคำหนึ่งว่ากิริยวาที พุทธศาสนานั้นเป็นลัทธิที่เป็นเพียงกิริยาก็ได้เมื่อผ่านพ้นการกระทำกรรมแล้วพระอรหันต์ทั้งหลายจึงหมดกรรม พวกเราทั้งหลายก็พยายามทำให้มันสิ้นกรรมสัพพะกรรมมัคคยังปัตโตกระทำให้สิ้นกรรมทั้งปวง โดยการไม่ยึดมั่นถือมั่นทั้งในอดีตในอนาคตปล่อยเข้าไปวางเข้าไปพอกพูนสุญญตาพอกพูนความว่างว่างว่างจากความยึดมั่นถือมั่นเมื่อนั้นกรรมก็หมดพิษสงไม่มีในจิตในใจเหลือเพียงกิริยากิริยานั่นคือการกระทำให้สิ้นกรรมในศาสนานี้ การกระทำให้ดับสังขารทั้งหลายเสียได้นั้น ยิ่งเป็นการดี พวกเราก็มาพยายามกระทำดูเถิดว่า เวลาทำสมาธิภาวนากำหนดลมหายใจเข้าไปนี่บางท่านจะเห็นว่าลมหายใจละเอียดลงละเอียดลงแล้วก็หายไป ลมหายใจหายไปนานๆ จึงขึ้นมา จะมีวันหนึ่งที่ เราจะได้พบ วันที่ลมหายใจหายไปลมหายใจไม่มีเราอยู่เฉยๆอยู่ว่างๆลึกๆนี่เพียง ระงับกายสังขาร ดับกายสังขารได้เพียงแค่นี้วจีสังขารยังอยู่ยังคิดอยู่ เมื่อไม่มีลมหายใจยังคิด คิดแล้วก็คิดอีกต่อไปว่าเอ๊ะมันไม่ตายเลยเนี่ย ตรงนี้ยังไม่สามารถดับวิตกวิจารวจีสังขารยังไม่ดับ ถ้าเลยไปจนไม่รู้จักว่าจะตายหรือจะยัง จิตสังขารที่จะคิดเอามาจากวิตกวิจารมาคิดเป็นเรื่องพูดก็ดับไป ความคล่อง ตัวชำนาญทางวสีมีอำนาจเหนือจิตในการเข้าลงไปในสมาธิ ในการออกจากสมาธิกระทำไว้บ่อยๆเก่งเข้าการดับสังขารทั้งสาม จะเกิดขึ้นโดยสมบูรณ์บางคนได้สั่งสมมาหลายแสนภพหลายแสนชาติ พูดให้ฟังเพียงแค่นี้ไปทำคนเดียวก็ทำได้ทำเป็น มันเหมือนกับคนไข้บอกยากับคนไข้เหมือนกันคนไข้อีกคนหนึ่งไปหาตัวยาไม่ได้กินหายไปเลย พระอานนท์ท่านแสดงธรรมท่านเป็นเพียงโสดาบันคนอื่นฟังธรรมของท่านไปปฏิบัติเป็นพระอรหันต์ได้เยอะแยะเลย มันเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นการดับสังขารนี่ พยายาม เราจะเห็นได้ว่าพุทธธรรมพุทธศาสนานี้มีลักษณะพิเศษอย่างนี้ส่งเราไปได้สู่ความปลอดภัยถ้ายังเวียนว่ายในวัฏสงสารนี้ ก็จะเวียนว่ายอย่างดีอย่างงาม ปกปิดประตูอบายไปสู่ที่สูงอโทคามีวิเศษคามี ไปสู่ที่สูงไปสู่ที่พิเศษไม่ไปสู่ทางทิศที่มันต่ำเหมือนบุคคลถือหม้อน้ำลงไปในน้ำ หม้อน้ำมันใส่เข้าไปเต็มๆแล้วไปทุบหม้อเสีย พวกเศษกระเบื้อง เศษหม้อทั้งหลายจะจมลง แต่น้ำมันในหม้อนั้นจะไม่จมน้ำจะลอยสูง จิตที่ได้อบรมยาวนาน ศรัทธาปริภาวิตาจิตตาจิตที่ได้อบรมมาอย่างยิ่งโดยศรัทธา ศีลปริภาวิตา จาคะปริภาวิตาปัญญาปริภาวิตา ได้อบรมตลอดยาวนานซึ่งศรัทธาศีลจาคะปัญญานั้น จิตนั้นจะไม่ไปต่ำจิตนั้นจะไปสูงจิตนั้นจะไปพิเศษ สังเกตได้แม้แต่คนเป็นๆที่ใกล้จะตายดังอาตมาว่าบอกโยมที่มาขอไก่ว่าแน่นอน เดี๋ยวแกก็ตายนะถ้าอย่างนี้ ไม่นานหรอกแล้วตายแล้วจะไปหาพวกไก่พวกเรานี่แหละ นั่นมันเป็นคตินิมิตบางคนใกล้จะตายมาขออยากจะได้ไก่ไปฟังเสียงมันร้องมันขันก่อนจะตาย มันผิดกันกับหลวงพ่อที่อยู่บ้านนี่เดี๋ยวนี้ ก่อนที่จะถึงงานนี้อาตมาก็ไปแสดงธรรมอยู่บ้านท่าควาย จะตายก็อยากจะฟังธรรม เพราะเหตุนั้นจิตของเรานี่เราเตรียมไว้เดี๋ยวนี้ แม้ว่าเรายังไม่สามารถจะ ปล่อยวางสังขาร ไม่สามารถจะดับสังขาร แต่ก็ขอให้ เตรียมจิตไว้เพื่อจะละสังขารนี้ครั้งสุดท้ายไปสู่ภพที่ดีงามเวลามันจะตายมันจะช่วยได้เยอะ ฟังให้ดีนะว่าเวลาจะตายนี่อย่าช่วยได้เยอะ เดี๋ยวนี้มันยังปล่อยไม่ได้เพราะว่ามันยังจะเอามันยังมีเรี่ยวมันยังมีแรงมันยังลุกไปมันยังลุกมายังมีหวัง แต่ถ้าจะตายจริงๆผู้ที่เจริญสมาธิภาวนาโดยเฉพาะอานาปานสตินี้ จะดีมากเมื่อเวลาจะตายจะเป็นเวลานาทีทองเพราะจะรู้จักลมหายใจสุดท้ายของตนเอง เราจะต้องฝึกไปตั้งแต่เดี๋ยวนี้ทุกวันนี้ เวลาจะนอนก็ดูไปจนมันหลับ ตื่นมาก็ดูใหม่ ทำอย่างนี้จนมันเคยชินจนไปถึงเวลาวันจะตาย เวลาจะตายนี่ผู้ที่ได้ฝึกอานาปานสติจนติดต่อเนื่องกันมีสติอยู่ทุกลมหายใจจะรู้ว่าลมตนเองนี่น้อยลง น้อยลงจนรู้ว่าไม่มีลม แล้วก็จะรู้ว่าวินาทีต่อไปนี้ฉันคงจะต้องตายแน่ๆเมื่อรู้เห็นความตายที่มีอยู่เฉพาะหน้านี้ อิทังพยังมรเนเปขมาโน เมื่อเห็นความตายอันเป็นภัยอยู่เฉพาะหน้าในขณะนี้ โลกามิสังปะชะเหสันติเปโค จะคลายเหยื่อในโลก มุ่งสู่สันติความสงบความดับอะไรคือเหยื่อ เหยื่อคืออารมณ์ทั้งปวงที่ติดขัดข้องติดคาอยู่ รูปเสียงกลิ่นรสสิ่งที่เคยได้เคยมีเคยเป็นเป็นเหยื่อที่ผูกพันเราในโลก บัดนี้เราเห็นชัดลมหายใจที่ไม่ต้องซื้อเลยก็ยังไม่มีจะหายใจ ร่างกายนี้ก็จะแตกสลายจะตายไปอยู่ต่อหน้านี้จะเอาอะไร ช่วงนี้มันจะทิ้งเลย พอทิ้งปั๊บมันก็จะดูแต่ความหมดไปสิ้นไปจิตก็ยิ่งปล่อยก็ยิ่งวางเพราะนั้น ตรงนี้เนี่ยเราเตรียมไว้ หมดโอกาสที่จะต้องไปตกนรก จึงต้องมาฝึกมาฝนตื่นกันมาดึกดึกดื่นดื่นฝืนทนเพื่อให้เกิดความเข้มแข็งทางจริยธรรมทางโลกุตตรตละธรรมขึ้นไม่นานนักวันพรุ่งนี้มะรืนนี้ก็จะจากกันไปให้พวกเราเนี่ยเป็นมวย เรียกว่ามาเข้าค่ายฝึกมวย เป็นนักรบสงครามเย็นเป็นนักรบไปตลอดจนถึงวินาทีสุดท้ายแห่งสงครามคือยามตาย ถ้าเหลือชีวิตเกิดมาใหม่ก็ไม่ต้องไปตกนรกรบกันต่อไป เพราะว่าจิตมันเป็นอนัตตา มันไม่อยู่ใต้บังคับเราถ้ามันอยู่ใต้บังคับเราได้ไม่ต้องมาฝึก ใกล้สิตายจึงบอกมัน มึงจะไปคิดจากหลอกจากแหลกเด้อว่าสันกูจะไปตกนรก ให้มึงคิดเห็นแต่สวรรค์ผู้เด้อว่าสัน คันบอกได้จึงสันว่าต้องไม่เห็นอีหยังเนี่ย เพราะเหตุนั้นมันจึงจำเป็นต้องฝึก เป็นอันว่าเวลาของเราล่วงเลยมาเหลืออีก10 นาที